วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งค่ะสำหรับน้องเกดเลย วันนี้นะคะจะได้ส่งมอบรถนะคะ Ford Mustang นะคะที่หายากที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ แต่ทาง Ford RMA ของเรานะคะสามารถหารถนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้เอาไปขับเท่ๆกันเลยค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะสามารถนะคะติดต่อน้องเกรซมาได้เลย หรือโทรมาหาน้องเกรซนะคะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้องเกรซยินดีให้คำปรึกษานะคะ ที่สำคัญค่ะงานที่จะเข้ามาถึงนี้นะคะ เป็นงาน Motor Expo นะคะ สามารถเข้ามาหาน้องเกรซหรือถ้าเข้ามาที่บูธแล้วนะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะว่าน้องเกรซอยู่ไหน น้องเกรซอยู่ในงานด้วยแน่นอนค่ะ ถ้ายังไงนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับ Ford Mustang นะคะ ของเรามีทั้ง 2.3 แล้วก็ 5.0 มีครบทุกสีเลยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาน้องเกรซกิ้งกั้งมาได้เลยค่ะ ปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าสำหรับวันนี้นะคะ น้องเกรซฝากขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ Ford RMA ของเรามีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันค่ะ มีกัลปพฤกษ์พระราม 4 แล้วก็พระราม 5 ที่น้องเกรซยืนอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย